ประกาศผู้ชนะการประมูลทีวีดิจิตอลช่องเด็ก สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ชนะการประมูล โดยเสนอราคาสูงสุด 666 ล้านบาท ตามด้วยบมจ.อสมท 660 ล้านบาท ลำดับ 3 บริษัทไทยทีวีจำกัด 648 ล้านบาท โดยมีจำนวนผู้เข้าประมูลทั้งสิ้น 6 ราย กกต.เตรียมประสานแกนนำผู้ชุมนุมกปปส.มาหารือ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในการจัดการเลือกตั้ง โดยจะนำผลการหารือมาเป็นแนวทางตัดสินใจในวันที่ 2 มกราคม 2557 ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป พร้อมยืนยันว่าการใช้สิทธิส่วนบุคคลไม่ได้หมายถึงการลาออก ขณะที่เวทีราชดำเนินงดการแสดงทุกชนิด และจะยืนไว้อาลัยให้กับผู้ชุมนุมที่เสียชีวิตเวลา 19 นาฬิกา เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านแม่ละอำเภอท่าสองยาง ซึ่งเป็นศูนย์อพยพของชาวพม่าหนีภัยสงครามที่ใหญ่ที่สุดในไทย ภายในศูนย์อพยพมีบ้านเรือนถูกไฟไหม้ประมาณ 120 หลัง มีผู้บาดเจ็บ 1 คน สูญหาย 1 คน
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ SME จากไทยพาณิชย์